สื่อตุรกีรายงานโอซิมเมนคุยกับแมนยูเรียบร้อย รายงานจากสื่อตุรกีหลายสำนักครับรายงานตรงกันเลยครับบอกว่าวิกเตอร์โอซิมเมนครับกองหน้าของนาโปลีที่ยืมตัวมาเล่นให้กับกาตาสลายเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูต้องการตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเป็นอย่างมากเพราะที่มีอยู่เนี่ยแฟนๆผีนี่บ่นกันเป็นสักกระเบือเลยครับไม่ว่าจะเป็นลาสมุทฮอยลุนก็ดีหรือโจชัวเซ็กซี่ที่เชื่อมเกมดีมีส่วนร่วมกับทีมแต่ว่ายิงไม่คมดังนั้นเนี่ยแฟนผีบอกว่าอยากจะได้กองหน้าเบอร์ 9 ที่มันผลิตสกอร์ได้แล้วก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ตกเป็นข่าวกับโอซิเมนต่อเนื่องนะครับล่าสุดครับมีรายงานจากสื่อในตุรกีครับรายงานว่าณตอนนี้เนี่ยทางด้านของวิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยได้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับแมนยูเรียบร้อยนะครับโดยสื่อกูรูฟุตบอลในตุรกีเนี่ยระบุไว้ก็คือสัญญา 5 ปีค่าเหนื่อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านยูโรต่อปีนะครับซึ่งนี่คือกองหน้าที่เนื้อหอมมากๆครับปัญหาอย่างเดียวของแมนยูก็คือว่าแม้ว่าจะตกลงค่าเหนื่อยหรือว่าสัญญากับโอซิเมนได้แล้วเนี่ยแต่ต้องไปตกลงกับนาโปลีก่อนครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยยังมีสัญญาอยู่กับนาโปลีแล้วก็ค่าฉีกสัญญาอยู่กับนาโปลีเนี่ยจำนวน 120 ล้านยูโรครับซึ่งก็เชื่อว่าแมนยูไม่กล้าจ่ายในราคานี้แน่แต่นาโปลีเนี่ยอาจจะลดราคาลงมาเพราะถ้านาโปลีไม่ยอมลดเนี่ยโอกาสที่จะเก็บโอซิเมนไว้แล้วเสียฟรีเนี่ยก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคาดการณ์ว่านาโปลีจะคุยกับแมนยูและจะเจรจาลงมาเนี่ยคาดการณ์ว่าค่าตัวไม่น่าจะเกิน 80 ล้านยูโรนะครับซึ่งแมนยูก็ต้องการหาตังค์แหละครับณตอนนี้เนี่ยเขาก็ดูเหมือนจะปล่อยจอยครับในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไปเน้นในยูโรป้าเพื่อหวังว่าจะได้แชมป์ยูโรป้าเพื่อคว้าโควต้าไปแชมเปี้ยนลีกจะได้มีรายได้เข้ามาซื้อกองหน้าคนใหม่นะครับซึ่งสื่อในอังกฤษนะครับก็รายงานข่าวใกล้เคียงกันครับโดยสื่อในอังกฤษเนี่ยรายงานว่าแมนยูพร้อมจะจ่ายเงินให้กับนาโปลีเนี่ยแค่ 60 ล้านยูโรเท่านั้นถ้านาโปลีปฏิเสธเนี่ยก็อาจจะต่อไม่เกิน 70 ล้านก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าโอซิเมนจะได้ย้ายทีมหรือไม่ในซัมเมอร์นี้ส่วนแฟนผีตอนนี้ในลีกปล่อยจอยไปลุ้นบอลถ้วยอย่างเดียวแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ